ในการประชุมในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมท่านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เองนะคะท่านก็ได้มอบรางวัลสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดดีเด่นระดับเขตค่ะ นางสุดฤทัยเลิศเกษมรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะเป็นประธานในการมอบรางวัลสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดดีเด่นระดับเขตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องจัดแสดงสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะโดยสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามเชียงใหม่นะคะได้จัดโครงการประเมินผลการปฏิบัติงานและตรวจเยี่ยมสวท และสปชสค่ะภาคสามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อพัฒนาการให้บริการกระบวนการทำงานและบุคลากรให้มีคุณภาพประสิทธิภาพเป็นที่ยอมรับของประชาชนส่งเสริมและพัฒนารูปแบบการให้บริการประชาชนผ่านสื่อของกรมประชาสัมพันธ์ตอบสนองความต้องการของประชาชนในภูมิภาคอย่างแพร่หลายและเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ค่ะ
ทั้งนี้ผลการประกวดสำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดดีเด่น รางวัลชนะเลิศได้แก่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดน่าน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปาง และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
สำหรับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยดีเด่นนะคะรางวัลชนะเลิศได้แก่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดลำพูนค่ะรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่และรองชนะเลิศอันดับสองค่ะได้แก่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกหน่วยงานนะคะซึ่งรางวัลที่ได้นี้ก็จะเป็น
ค่ะ
แรงผลักดันเป็นกำลังใจให้ทำงานบริการประชาชนต่อไปค่ะ
อ่า ใช่ค่ะ